ทำหน้าที่ในการรับสัญญาณจากเซ็นเซอร์วัดแรงสั่นสะเทือน วัดเสียงจากเครื่องมือวัดเสียง Rionote ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้าที่น่าสนใจมาแนะนำนะครับ เป็นเครื่องมือในการวัดเสียงการสั่นสะเทือนที่มีขนาดพกพาสะดวกนะครับ ในชื่อว่า Rionote ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่า Rionote นะครับ ทำงานยังไงประกอบไปด้วยส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับผม Rionote นะครับขนาดพกพาเหมือนแท็บเล็ตตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการนะครับรับสัญญาณจากเซ็นเซอร์วัดแรงสั่นสะเทือนนะครับ และ วัดเสียงนะครับจากเครื่องมือวัดเสียงของเครื่องจักรที่ใช้ในโรงงานต่างๆนะครับ เพื่อนำมาวิเคราะห์นะครับ โดยปกติแล้วในการใช้เครื่องมือในการ วิเคราะห์เครื่องจักรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของการสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็วัดในส่วนของ เสียงดังของการทำงานของเครื่องจักรนะครับ ว่าปกติหรือผิดปกตินะครับ เราต้องทำการวัดหลายครั้งด้วยเครื่องมือหลายๆตัวนะครับ อย่างที่ผมโชว์ก็คือตัวนี้ก็เครื่องหนึ่งในการวัดเสียง วัดสั่นสะเทือนก็อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะมีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ก็จะมีแกนเดียวหลายแกนนะครับ ก็จะต้องทำการวัดแต่ละครั้งแต่ละแกน แล้วก็ เซ็นเซอร์เนี้ยก็ต้องไปต่อเข้ากับเครื่อง เพื่อจะแสดงผลนะครับ ซึ่งมันจะมีความยุ่งยากนะครับ แต่ Rionote จะลดความยุ่งยากนั้นนะครับ ตัดออกไปโดย รวมอยู่ในหน้าจอเดียวกันทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าเราจะต่อเซ็นเซอร์ประเภทไหนครับผม
Rionote เครื่องมือรูปทรงแท็บเล็ตมีทั้งหมด สี่ Channel หรือว่า สี่ ช่องในการเชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์หรือเครื่องมือภายนอก ซึ่งสามารถที่จะขยายได้มากขึ้นถึง สิบหก Channel หรือ สิบหก ช่องสัญญาณจากเครื่องจอเดียวกันนี้ โดยการรับสัญญาณทั้งหมดเข้ามาจากแหล่งต่างๆ พร้อมกันและโชว์ที่หน้าจอเป็นกราฟเป็นค่าพร้อมกันได้ทั้งหมด สี่ หน้าจอหรือว่า สี่ กราฟพร้อมกันเลย สามารถบันทึกข้อมูลลง เอส ดี card และนำไปเปิดเป็นไฟล์ Excel ในคอมพิวเตอร์ เพื่อทำการวิเคราะห์หรือจัดทำรายงานต่างๆ หน้าจอเป็นทัชสกรีน มีแบตเตอรี่ในตัว สะดวกในการพกพา กันน้ำกันฝุ่นที่เรท ไอ พี เอ็กซ์ ห้าสิบสี่
สำหรับ Rionote นะครับ เราสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับ หลักๆประมาณสอง สองด้านนะครับ ด้านแรกก็คือใช้ในการวัด คิว ซี หรือว่าคุณภาพสินค้าที่เราผลิตนะครับ อย่างเช่นลูกค้าผลิตเครื่องยนต์ ที่ใช้ในรถยนต์นะครับ ว่าเครื่องเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยมันมีการสั่นสะเทือนประมาณนี้คือปกติหรือผิดปกตินะครับ เครื่องยนต์ทำงานสั่นมากเกินไปเสียงดัง ก็มีผลให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความกังวลในการใช้งาน แล้วก็ เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีของสินค้านะครับ ก็จะต้องมีการตั้งมาตรฐานของเสียงเครื่องยนต์ในการทำงาน แล้วก็ระดับการสั่นสะเทือน ซึ่งตรงนี้ก็เอาไปใช้ในการ คิว ซี
เครื่องยนต์หรือสินค้านั้นนะครับว่าได้มาตรฐานที่ออกแบบไว้หรือเปล่า อีกด้านหนึ่งนะครับก็คือใช้ในการ maintenance ในงานของการบำรุงรักษาเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตสินค้าในโรงงานของลูกค้านะครับ เช่นเครื่องตัดเครื่องกลึงหรือว่า เครื่องจักรต่างๆ ซึ่งมีส่วนประกอบของมอเตอร์หรือมีการเคลื่อนไหว แล้วมีการทำงานมีเสียงดังเกิดขึ้น มีการสั่นสะเทือนนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อพื้นที่ข้างเคียง พื้นและก็ตัวพนักงานเองด้วยนะครับ และทำเกิดความเสียหายกับสินค้าในการผลิตด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นการช่วยในการบอกว่าเครื่องจักรทำงานในระดับการสั่นสะเทือนแบบนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ และมีเสียงดังที่ไม่เกินค่ามาตรฐานด้านความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ Rionote ก็สามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งสองงานเลยนะครับผม ก็ตอบโจทย์สำหรับช่างและก็ คิว เอ แผนกคุณภาพแผนก คิว ซี ต่างๆด้วย รวมทั้ง Production นะครับ และก็งาน อาร์ แอนด์ ดี ก็เป็นอีกงานหนึ่งซึ่งสามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันในการ Analyze เพื่อเอาไปออกแบบนะครับ สินค้านะครับ ให้ มีคุณภาพที่ดีขึ้น เช่น เสียงเบาลงนะครับ หรือมีการสั่นสะเทือนที่น้อยลงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแล้วแต่การเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ซึ่งทั้งหมดมันมีการวัดค่าออกมาเป็นตัวเลขแล้วก็เป็นกราฟทำให้นะครับ ลดการผิดพลาดในเรื่องของการโต้เถียง โดยการใช้ความรู้สึกนะครับทำให้งานวิจัยออกแบบการผลิตและก็งานควบคุมคุณภาพเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพราะเราคุยกันที่ค่าตัวเลขแล้วก็ report ที่มัน วัดค่าได้นั่นเองนะครับผม หากลูกค้านะครับมีข้อสอบถามมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของสเปคของเครื่องนะครับ การใช้งานต่างๆนะครับ และก็ราคารวมทั้งสนใจในการให้เราลองเข้าไป demo หรือสาธิตที่หน้างานจริงนะครับ สามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะครับ ผมที่ Nihon Denkei ประเทศไทยครับผม สวัสดีครับ